ผ้าใบใยสังเคราะห์ 600D หรือ PVC Polyvinylchloride หรือหลังยางพลาสติกนั่นเองค่ะ คุณสมบัติของผ้าใยสังเคราะห์ 600D จุดเด่น PVC ที่ใช้เคลือบบนผ้าเพื่อสร้างเนื้อผ้าที่เสมือนผ้าหนัง ไม่ขาดง่าย ป้องกันน้ำซึม กันน้ำ 100% เป็นผ้าใบที่มีน้ำหนัก เวลาคลุมสินค้ามักจะไม่ถูกลมพัด จุดด้อย เนื่องจากเป็นผ้าที่มีส่วนผสมของใยธรรมชาติอยู่ จึงมีคุณสมบัติซับน้ำด้วย จะเห็นได้ว่ามีรอยเปียกเมื่อผ้าชนิดนี้โดนน้ำ แต่เพราะด้านหลังเคลือบ PVC ทำให้น้ำไม่สามารถซึมผ่านได้ แต่เมื่อใช้กลางแจ้งนานๆ การแยกตัวระหว่างผ้ากับ PVC จะแยกออกจากกัน หรือเกิดอาการกรอบของผ้านั่นเองค่ะ ไม่ค่อยยืดหยุ่นเท่าไหร่นัก สังเกตได้เมื่อเราพับผ้าบริเวณนั้นจะมีรอยพับ ซึ่งจุดนี้คือข้อด้อยของผ้าที่เคลือบ PVC ค่ะ